พร แปลว่ารางวัล รางวัลหมายถึง หลายชั้นเหลือเกิน คือรางวัลหมายถึง สิ่งที่ใช้ตอบแทน การทำดี ใครไปทำดีใดๆไว้ ย่อมได้รางวัล ลูกทำความดี พ่อแม่ให้รางวัล นั่นแหละให้พรนะ คนที่ได้รับรางวัล จะมีความรู้สึกที่จิตใจ จิตใจของคนที่ได้รับอะไรอะไรนี่ จะมีความปิติอิ่มเอิบ รู้สึก เป็นสุขใจ ดังนั้นรางวัลนี้ ตัวรางวัลจริงๆ เหตุที่ต้องมีรางวัลให้รางวัล เพราะต้องการจะให้ผู้รับรางวัลนั่นแหละ สบายใจ เป็นสุขใจ สื่อกลาง ถ้าเป็นรางวัลทางโลก จะเป็นวัตถุ เป็นสิ่งของ ปากกาบ้าง แก้วแหวนเงินทองบ้าง ของเคี้ยวของดื่มบ้าง ตัววัตถุทาน ตรงนั้นเป็นสื่อกลาง แต่เจตนาจริงๆนั้น ไม่ใช่ต้องการจะให้เอาไปกินอิ่มดื่ม อิ่ม หรือว่าเอาไปใช้ นุ่งใช้ห่ม ตรงนี้เป็นผลพลอยได้ แต่แก่นมันจริงๆนั่นคืออะไร อยากให้คนที่รับไปนั่นนะ เป็นสุขใจสบายใจอิ่มเอิบปิติอยู่ในจิตในใจ ไอ้ตรงนั้นเป็นเอก ไอ้ตัววัตถุทานนี่เป็นรอง และไอ้สิ่งที่เป็นเอกนี่แหละ อยู่คงทนแน่นหนาถาวร กว่าตัววัตถุทาน อานุภาพของข้าวของน้ำ กินไปดื่มไป 4-5 ชั่วโมงหิวอีก หมดฤทธิ์ หมดฤทธิ์แล้ว แต่ไอ้ความสุขใจที่ได้ให้ ความสุขใจที่ได้รับ โอ้ยนึกถึงเมื่อไร ก็อิ่มเอิบปิติเมื่อนั้น ใส่บาตรไปแล้วเป็นปีๆ ใส่มาตั้งหลายปีแล้วในชีวิต โดยสัจจะคำจริง ใส่ครั้งเดียวแก ตอนเข้าป.1 เนี่ยอย่างนี้นะสมมุตินะนี่คือสมมุติ ตอนเข้าโรงเรียนปีหนึ่งเขาบอกให้ไปทำมงคล เลยใส่บาตรตั้งแต่นั้นมาไม่เคยเลย จนตอนนี้เกษียณแล้ว โอ้53 ปีแค่นั้นนะ ยังจำได้เลยไหม ว่าเคยให้ เคยได้ให้ ลักษณะนี้ชื่อนี้ นั่นแหละ เห็นไหม อันที่ต้องการจะเห็นว่า รางวัลนี่มันนานไม่มีการหมดอายุ มันเอาไปใช้ชาติหน้าก็ได้นะ มันตามไปชาติหน้าใช่นะ ผลแห่งความอิ่มเอิบปิติ มันไม่ใช่ติดอยู่ที่ปาก ที่ท้อง หรือที่แขนขาเสื้อผ้าที่เราใส่ตรงนี้หรอก แก้แหวนเงินทองให้มาเราใส่ตอนที่ร่างกายนี้มันยังไม่ตาย ตายไปแล้วก็ไม่ใช่ของเราแล้ว ใส่ไม่ได้ เขาไม่ให้ไปด้วยมันแพง <laughs> เขาจะถอดเก็บไว้ ให้คนรุ่นหลังๆมาใส่ต่อไปอีก แต่ไอตัวของบุญของรางวัลตัวนี้สิ มันเป็นนามธรรมคือมันเป็นแต่ชื่อก็จริง แต่ลักษณะของมัน มันเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง ที่ติดไปกับจิตธาตุ ติดไปกับจิตธาตุ ทำดีไว้กี่ภพกี่ชาติไม่รู้ มันจะติดไปกับดวงจิต ไปกับติดไปกับจิตธาตุดวงนี้ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไร มันจะยังคงติดไปด้วย แม้ไปตกนรกมันก็ติดไปด้วยนะผลของบุญนะ อ้าว ผลบุญติดไปไหนไปตกนรกนะ มันแพ้ผลบาป พอเอาไปฟัดไปเหวี่ยงกันแล้วผลบาป มากกว่าที่เขาเรียกบาปหนาเนี่ยบาปมันหนากว่า บุญเคยทำไปนิดเดียวมันก็เลยบาง ยังไม่ส่งผลแต่ไม่หายไปไหน ไม่หายไปไหน ถ้ารับผลแห่งบาปในนรกหมดแล้วก็ ตอนนี้ไอ้ที่บางๆบุญที่ทำไปแม้ก็จะน้อยครั้งก็ตามแต่ส่งผลละ พ้นจากนรกภูมิ นรกะแปลว่าแดนแห่งการรับทุกข์ มันติดไป มันติดไปที่จิตธาตุ มันไม่เป็นสี่เหลี่ยมไม่เป็นวงกลม ไม่มีแขนไม่มีขา ไม่เป็นสีเขียวสีแดง ไอ้บุญในรางวัลเนี่ยนะ แต่มันเป็นพลังงาน เป็นพลังงาน ที่ติดอยู่กับจิตธาตุ จิตดวงไหนทำไว้ ก็จะได้สิ่งนี้ติดไป มันจะตามส่งเจ้าของจิต ให้ไปได้กายก็กายที่ดี ให้ไปได้ภพหรือว่าภาวะ พอสำเภาวอแหวน แขกเรียกภาวะ ภาษาไทยมาแผงวอแหวนเป็นพอพาน เลยว่าภพ ภพภูมิ <laughs> เนี่ยนะ ก็คือภาวะ ภาวะก็คือ ลักษณะมันนั่นเอง ลักษณะ มันทำให้ได้ภาวะที่ดี ถ้าจิตที่มีพลังงานบุญติดไปเนี่ยนะ มันจะได้ภาวะที่ดี ภาพนั่นเองภาวะ ใส่สระอาไปตรงกลางก็คือภาพ ภาพก็คือลักษณะโอ้ยมีกายจะมีกายลักษณะสวยสดงดงาม นั่นแหละเขาเรียกว่าได้ภาพที่ดีก็คือได้ภพที่ดี ได้สภาวะ ที่ดี สะหรือสุนี่แปลว่าประเสริฐ ได้ภาพที่ประเสริฐ เขาเลยเรียกสุภาพไงโอ้ยคนนี้สุภาพหนอ เหตุที่สุภาพนั่นแหละ เป็นอานุภาพแห่งบุญแห่งความดี รวมไปถึงรางวัล รางวัลนี่แหละคือความดี ที่เรากระทำในเช้านี้ เป็นของเราแล้ว เป็นของเราแล้ว แม้ เราจะลืมมันก็เถอะ แม้เจ้าของคือไอ้การจำได้หมายรู้นี่มันเป็นลักษณะของ วิญญาณ ความนึกคิดเป็นลักษณะของสัญญาความจดจำ จำแล้วก็พูดออกมาถึงจะรู้ว่าจำได้ แต่หลายอย่างที่ไม่ได้พูดออกมา เพราะจำไม่ได้ถึงแม้จะจำไม่ได้ แต่มันก็บรรจุแล้วอยู่ในจิตของเรา เราจำไม่ได้ว่าชาติที่แล้วเราทำบุญอะไรมาบ้าง เราจำไม่ได้มา3 ชาติที่แล้วทำบาปอะไรมาบ้าง เมื่อ100 ชาติที่แล้วเมื่อ200 ชาติที่แล้ว เมื่อ10,000 ชาติที่แล้ว นับไปถึงอสงไขยนะ หนึ่งอสงไขยสองอสงไขยที่แล้ว จำไม่ได้ตัวเองชื่ออะไรก็จำไม่ได้ ไปเกิดในภพภาวะไหนก็จำไม่ได้เคยตกนรกมากี่ชาติแล้วจำไม่ได้ ถึงแม้จะจำไม่ได้ แต่ผลเหล่านี้จะบรรจุอยู่ในจิตธาตุ เขาจะจัดสรรปันส่วนมาเอง แม้เจ้าของจำไม่ได้ เมื่อเขาจัดสรรปันส่วนโอ้คนนี้หลังจากตายแล้วได้ตั๋วอะไรอ่ะ จำไม่ได้ทั้งหมดว่าความดีนี้ใส่บาตรไปกี่ทัพพี ใส่น้ำไปกี่แก้ว เคยได้ให้อะไรอะไรใครบ้าง โอ้จำได้แน่นอนเลยสำหรับมาตุคาม เคยให้นมลูกนะคนที่มีลูก เคยได้ให้เสื้อผ้ากางเกง แก่มนุษย์ ให้อยู่หลายปีเชียวให้อยู่20 ปีเนี่ย โอ้นั่นแหละคือทานเหมือนกัน ได้เคยกระทำเช่นนั้น คนที่รับทานนั้นอยู่ในเรือนเดียวกันเลยเป็นลูก เป็นบุตรเป็นธิดา นั่นก็ชื่อว่าบุญ อย่าไปหาว่าลูกฉันไม่ได้บวชจะได้บุญเหรอฮะไม่เกี่ยวกับบวชไม่บวช แม้กระทั่งให้กับเดรัจฉาน ให้นกหมาแมวกาไก่ทั้งหลาย ไอ้จิตใจที่คิดจะให้นั่นแหละ ถือว่าเป็นจิตใจในฝ่ายของบุญของความดี เป็นกำลังภายในที่เรียกว่าบารมี บารมี เป็นกำลังภายใน บารมีที่รู้จัก รักคนอื่นๆเรียกว่าเมตตาบารมี ความเมตตา ความขี้สงสารความเห็นอกเห็นใจ ใครที่มีนิสัยอย่างนั้นนั่นแหละแสดงว่ามีกำลังภายใน เป็นฝ่ายบุญ ตรงกันข้าม ขี้โกรธขี้โมโห ชอบเข่นฆ่าชอบทำร้ายคนอื่น อันนั้นตรงข้ามกับเมตตาบารมี ไม่ดี พลังงานจะไปอยู่ในจิตเป็นพลังงานที่ไม่ดี จะได้ภาวะที่ไม่ดีได้ภพภูมิที่ไม่ดี ภาพที่ออกมาจะไม่สุภาพ เช่นเป็นภาพของเดรัจฉาน ไม่มีจมูกไม่มีลูกตา ไม่มีขา ไม่มีแม้กระทั่งหางกระทั่งคีบ ไปด้วยอก มุดดินอยู่ ไม่รู้จักข้างขึ้นข้างแรม ไส้เดือน ประเทศไทยเรียกว่าไส้เดือน นั่นแหละ ทำไมถึงได้ภาพนั้น ทำไมจึงได้ภาวะนั้น สมัยเป็นมนุษย์ หมกมุ่น อยู่แต่กามเมถุน พอเกิดมาอีกชาติหนึ่งสมใจเลย ตัวผู้ตัวเมียอยู่ในตัวเดียวกัน เอาเลยผัดกันลากเถอะ เป็นสัตว์สองเพศ ไส้เดือน ทำไมจึงเป็นไส้เดือนเนี่ย เบื้องลึกเบื้องหลังมัน มาจากกรรมมาจากการกระทำทำตอนไหนไม่ใช่ทำตอนเป็นไส้เดือนหรอกทำตอนเป็นมนุษย์นี่แหละ โอ้ถ้าเราไม่ได้ยินได้ฟัง จากเจ้าแห่งผู้รู้นี่ ก็คงจะดั้นเดากันไป เอ้ยช่างมันนะคิดมากมันเป็นของมันมางั้นเองอะ นั่นสิเข้าใจแล้วมันเป็นมาอย่างนั้นทำไมมันถึงเป็นมาอย่างนั้นล่ะไอ้ตรงนี้แหละลึกลงไปอีก ถีติภูตัง ลึกลงไปมันมาจากเหตุอะไร คิดมากนะ แต่มันว่า <laughs> นี่แหละ ใครที่ติดนิสัยอย่างนี้แหละแล้วเมื่อไหร่มันจะรู้แจ้งเห็นจริงอ่ะ ถ้ารู้แจ้งเห็นจริงมันจะไม่ต้องกลับมาเกิดอีกมันจะแก้ไขกรรมต่างๆทั้งหลาย เราไม่อยากมามีอัตภาพดังเช่นที่กล่าวนั้น วิธีหนีทำอย่างไร จะไปให้พ้นทำอย่างไร ไม่ทราบจะตัดทิ้งซะทุกชาติเลยขี้เกียจคิด ขี้เกียจฟัง <laughs> มันก็เลยแต่ขยันเกิดจังเลยพวกนี้พวกขี้เกียจคิดขี้เกียจทำเนี่ยนะ มันจะเกิดจนนับชาติไม่ถ้วนเลยจนกว่าจะขยันนะ จนกว่าจะรู้จักคิดขึ้นมา รู้จักหาเหตุหาผลขึ้นมา เรียกว่าปัญญา บุคคลพ้นทุกข์ด้วยปัญญา ปัญญาวุฒโธ มีปัญญาเป็นอาวุธ ดีกว่ามีปืนมีระเบิดมีมีดสั้นมีดยาว นะ อาวุธที่จะทำให้พ้นทุกข์จริงๆไม่ใช่ศาสตราอาวุธเหล่านี้ ไม่ใช่หอกใช่ทวน แต่มันคือปัญญา ไม่มีรูปร่างอีกเหมือนกัน ไม่เป็นแหลมแหลม ไม่เป็นทู่ทู่ ไม่เป็นโลหะ ปัญญาเนี่ย เป็นเหตุผล เป็นเหตุผลที่มันตรงกับหลักของจักรวาล จะได้ใช้ชีวิตถูกต้องมันถึงจะพ้นไปจาก ทุกข์ทั้งปวงนี้เสีย ทำอย่างไรเราจะพ้นจากคนที่ดื้อ คนที่รั้น ทำยังไงจะไม่ต้องมาถ่ายหนักถ่ายเบาอยู่อย่างนี้อีก ลากกระเพาะไปลากกระเพาะมา ไปไหนก็ต้องเอามันไปด้วย แม้มันหนักแม้มันเหม็น ก็ต้องพกเอาไว้ข้างใน ไม่มีใครเหนือกับใคร ถ้างัดออกมาแล้วก็โอ้ย จะเท่ากันหมดเลย ทำอย่างไร จะได้ภาพที่มันดีกว่านี้ประเสริฐกว่านี้ได้กายที่มันสะอาด มันงดงามกว่านี้ หาให้เจอนะชาตินี้ เหลืออีกไม่กี่ปีก็จะหมดชาติกันละ กำหนดมาให้เราให้มาเรียนมารู้มาศึกษานี่ก็น้อยเหลือเกิน 36,500 วัน เล่นฝุ่นเล่นดินไป10 ปีแล้ว เนี่ยเหลือเวลาที่จะหาจริงๆน้อยนัก ต้องไปหาวิชาที่จะเอามาทำมาหาเลี้ยงพยาธิอีกไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้อีกกี่ปี อาชีพ ไปเรียนบวกลบคูณหารมาเนี่ยหาเลี้ยงพยาธิละ ไอ้ที่ว่าอาหารจิตนั้น ยังไม่มีเวลาหาเลย ใน100 ปีนี่ มันจะหาจริงๆถึง10 ปีเปล่าก็ไม่รู้นะ อาหารจิตอาหารใจเขาเรียกยาใจ ยาใจ และที่มันจะติดจะตามไปจริงๆนี่ ไม่ใช่แขนขาที่หาเลี้ยงมันอยู่เกือบครึ่งชาตินะ เป็นครึ่งชาติเลยว่างั้นเถอะ แต่ไม่ตามเราไปด้วยสักหน่อย เผาไว้บนนี้ฝังไว้บนนี้ ไอ้ที่จะตามไปโอ้ โลกุตระทรัพย์ ทรัพย์ที่จะติดไปกับจิตกับวิญญาณได้ ลืมหาหรือไม่รู้ว่ามันสำคัญเลยไม่ได้หา มามัวตามโลกตามยุคตามสมัย ไม่เคยตกรุ่นเลยเทคโนโลยี AI แต่ AI มันเป็นเรื่องของโลกทั้งนั้นเลย เทคนิคเทคโนโลยีเหล่านี้ มันเป็นของโลกใบนี้ทั้งนั้นเลย ไม่ได้ทำให้เกี่ยวกับภาวะสุขภาวะภพภูมิอะไรเลย เราไปทุ่มเทให้มันมากไปมาก เราต้องตายด้วยสิโอ้ตายแล้วเราจะไปไหนอ่ะ เราจะได้ตั๋วอะไรเนาะนี่นะ เท่ากับเราตีตั๋วกันอยู่นะ พยายาม ให้ได้ first class นะ นิพพาน first class คือ สภาพของนิพพาน นิพพานกาย ทุกเบียดเบียนไม่ได้ ไปสืบเอาว่าทำยังไง หนึ่งอย่างนะที่ทำในเช้านี้ นี่แหละ เป็นเหตุที่จะให้ได้ first class นะ โอ้วันนี้ธรรมะ ภาษาต่าง ดาวเนี่ยนะรับพรเป็นภาษาบาลีอีก เราก็นึกคิดเป็นภาษาไทยนั่นแหละ ปรารถนาใดๆ อธิษฐานในจิตในใจนะ หลวงพ่อจะกล่าวเป็นภาษาบาลีเพื่อคงความเป็นพุทธกาล เพื่อลูกหลานต่อไปข้างหน้าอยากจะฟังว่า ไหนชื่อว่าพระพุทธเจ้าอะ พูดภาษาไทยเหรอ พูดภาษาอังกฤษหรือ ไม่อะ ท่านพูดสันสกฤต บาลีนะ